สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆได้ยินเสียงถึงความคุ้นเคยไหมคะ เมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนั่นเองค่ะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ทุกคนนะคะ ถ้าอยู่ตามตอกตามซอยนะคะ ก็ต้องรอเพื่อที่จะให้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเนี่ยเข็นรถเข้ามาหรือว่าถีบเข้ามาค่ะ และเราก็ใช้ถั่วงอกที่เราได้ปลูกในคลิปที่แล้วมาทำก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ อย่างแรกเลยเราจะทำเป็นกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ ตำพอบุบๆหรือว่าตำพอไม่ต้องละเอียดมากค่ะ แล้วก็ใช้เป็นกากหมูเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ กากหมูเราก็ซื้อเป็นแคบหมูมาแล้วค่ะ ซึ่งเขาทำสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็มาดูขั้นตอนของการเจียวกระเทียมกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กากหมูหรือว่าแคบหมูที่เราซื้อมาลงไปด้วยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปพอประมาณค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ เราจะต้องเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เพราะว่าแคบหมูหรือกากหมูที่เราใช้ในต่อไปเนี่ย เราซื้อมาเราไม่ได้เจียวสดๆค่ะ จากนั้นต้องเจียวกระเทียมให้มีความได้ก่อน ให้มีความพอดีก่อน ก็คือไม่ไหม้แล้วก็กำลังพอดีค่ะ จากนั้นเมื่อได้แล้วเราก็ใส่กากหมูหรือว่าแคบหมูลงไปค่ะ ตรงนี้ก็ผัดคลุกเคล้าไปสักเล็กน้อยค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะ จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมเจียวที่มีกากหมู แล้วก็ที่มีแคบหมูใหญ่ๆนะคะ โรยในตอนท้าย ตรงนี้ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้กากหมูกระเทียมเจียวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ถ้วยเก็บไว้ ส่วนกระทะนะคะ เราจะไม่ล้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำหมูแดง โดยใช้กระทะอันนี้เลยค่ะ ไปเริ่มวิธีการทำหมูแดงกันค่ะ หมูแดงวันนี้เราใช้เป็นเนื้อสันในค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้เป็นเนื้อสันนอกก็ได้ ต่อด้วยสามเกลอ รากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกไทยในปริมาณที่เท่าๆกัน ตำให้ละเอียดนะคะ วันนี้เราใช้ปริมาณอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนหมูก็ใช้อยู่ในปริมาณที่ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ต่อไปค่ะเราก็ใช้เป็นซอสปรุงรสค่ะ ใส่ลงไป สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยค่ะ อีก สอง ช้อนโต๊ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปอีก หนึ่ง ช้อนชา ผงปรุงรสรสหมู แล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ อีก หก ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบเป็นผงชูนะคะ ก็ใส่ผงชูลงไปอีกสักประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหมูอีกชิ้นหนึ่งจะใหญ่เกินไปนะคะ เดี๋ยวจะไม่เข้าเนื้อนะคะ กับส่วนผสมค่ะ เราก็จะทำการหั่นเขา เดี๋ยวเราจะใช้มีดหั่นเขาค่ะ แล้วก็นำมาคลุกเคล้าต่อ หมูแดงนะคะจะต้องมีสีแดง เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะใช้สีผสมอาหารอะไร ใช้สีผสมอาหารแบบซองเป็นสีแดงส้มค่ะ เห็นไหมคะ สีแดงส้ม เราก็เอาสีผสมอาหารใส่ในแก้ว แล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เขาละลาย จากนั้นก็ราดใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ เราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อย เราจะหมักหมูแดงเป็นเวลาทั้งหมด สิบ นาทีค่ะ คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเขาไปหมัก สิบ นาทีค่ะ แล้วพอครบ สิบ นาที เราก็จะมาเริ่มเอาหมูแดงมาเคี่ยวค่ะ ก็ใส่ลงไปในกระทะเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เราได้เจียวกระเทียมไม่ต้องล้างค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย แล้วก็ติดไฟค่ะ ไฟที่ใช้เราจะเป็นใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ แล้วก็ใจเย็นๆค่อยๆเคี่ยวหมูไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งไปเรื่อยๆ เวลาทั้งหมดที่เราใช้นะคะ จับเวลามาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หมูแดงหนึ่งกิโลของเราก็จะได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทำในปริมาณที่เยอะก็จะมากกว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือหมูแดงที่เคี่ยวครบแล้วครึ่งชั่วโมงหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะตักขึ้นใส่จานพักให้เย็น แล้วเรามาหั่นหมูแดงกันค่ะ หั่นหมูแดงเสร็จเรียบร้อยก็มาซอยเป็นผักชีค่ะ เพื่อโรยตอนท้ายของก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกค่ะ เราจะใช้อยู่สองผักนะคะ ที่โรยในตอนท้ายใช้ผักชีแล้วก็ใช้ผักต้นหอมค่ะ ก็ซอยเล็กๆไว้ค่ะ ใส่ถ้วยแล้วก็แยกไว้ มาดูในส่วนของผักต่อไปค่ะ ผักกวางตุ้งเราก็หั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ล้างน้ำไว้ค่ะ ก็คือจะเป็นผักที่เราจะรับประทานกับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกที่ใช้เป็นเส้นบะหมี่หรือว่าเกี๊ยวค่ะ แล้วผักต่อไปค่ะที่จะนิยมนะคะ ถ้าสั่งเส้นเล็กก็จะต้องเป็นผักบุ้งกับถั่วงอกค่ะ ผักบุ้งก็หั่นไม่ให้ยาวจนเกินไป แล้วก็ไม่ให้สั้นจนเกินไป แล้วนี่ก็คือถั่วงอก ซึ่งคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการปลูกไว้ค่ะ เมนูต่อไปที่เราจะทำให้เพื่อนๆก็คือก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนั่นเอง ซึ่งมีส่วนประกอบของถั่วงอกด้วยค่ะ และมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะลวกผักกวางตุ้งไว้ก่อนเลยค่ะ เวลาเขาทำขายเนี่ยเขาจะไม่ลวกสดๆเอาไว้นะคะ เขาจะลวกเอาไว้เลยนะคะ สำหรับผักกวางตุ้ง ส่วนถั่วงอกแล้วก็ผักบุ้งค่ะ ก็จะลวกพร้อมๆกันกับเส้นเล็กนะคะ ถ้าใครที่สั่งเป็นเส้นเล็กค่ะ ส่วนผักกวางตุ้งก็ลวกจนสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่จานพักไว้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบรวมๆต่อไปกันค่ะ ก็คือหมูแดงที่เราได้หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะขายพร้อมที่จะรับประทานกันแล้ว ต่อไปค่ะ ก็คือลูกชิ้นจะใช้เป็นลูกชิ้นปลาก็ได้ หรือว่าใช้เป็นลูกชิ้นหมูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ เราก็จะใช้เป็นซองนะคะ เครื่องยาจีน ซื้อมาหนึ่งซอง สิบบาท ก็แกะใส่ถ้วยไว้ก่อน วันนี้น้ำหนึ่งหม้อที่เราใช้นะคะ ก็คือสี่ลิตรครึ่ง ก็ต้มน้ำเลยค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนเราก็ใส่เป็นกระดูกเล้งลงไป กระดูกเล้งต่อน้ำสี่ลิตรครึ่ง ก็คือครึ่งกิโล กระดูกเล้งครึ่งกิโล พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็จะมีเป็นฟองขึ้นมา ฟองก็เกิดจากไขมันของเล้ง หรือว่าเป็นเลือดนะคะ ลอยขึ้นมาเราก็ตักออกให้หมดค่ะ เห็นไหมคะ ก็เป็นฟองขึ้นมา ตรงนี้ก็ช้อนออกให้หมด เพื่อน้ำก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ จะไม่ขุ่นค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ เราก็ใส่ลงไป จากนั้นค่ะ ก็ใส่เป็นสามเกลอค่ะ สามเกลอ หนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกไทยตำให้ละเอียดปริมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ใส่หัวไชเท้าที่หั่นแว่นไว้ลงไปค่ะ ใช้อยู่ที่หนึ่งหัวค่ะ ปรุงรสชาติเลยค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวทั้งหมดอยู่ที่ห้าช้อนโต๊ะค่ะ และต่อไปค่ะเราจะใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวอยู่ที่ห้าช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต่อด้วยผงปรุงรสรสหมูค่ะอยู่ที่สองช้อนชาพูนๆค่ะ ต่อไปค่ะเราจะใส่หัวของกระเทียมดองสองหัวแล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองอีกสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะเราก็ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งก้อนปริมาณก็ประมาณอยู่ที่สามช้อนโต๊ะค่ะจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปอีกหนึ่งช้อนชาแล้วก็ทำการคนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะส่วนใครที่ชอบเป็นผงชูรสนะคะก็ใส่ลงไปสักนิดสักหน่อยได้ค่ะก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนครบหนึ่งชั่วโมงค่ะพอครบหนึ่งชั่วโมงเราก็จะทำการรับประทานหรือว่าขายแล้วนะคะให้เราเตรียมใส่เป็นลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ ลูกชิ้นก็ใส่ไปประมาณสักห้านาทีหรือว่าสิบนาทีก็ได้อย่ามากไปกว่านั้นถ้ามากไปกว่านั้นนะคะให้ตักขึ้นมาค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะวันนี้เราจะทำเป็นเส้นเล็กก่อนก่อนที่จะทำเส้นเล็กนะคะผักบุ้งแล้วก็ถั่วงอกค่ะใส่ลงไป ในกระบวยลวกก๋วยเตี๋ยวค่ะ จากนั้นก็ใส่เส้นเล็กลงไป ต้องแยกนะคะ แยกลวกอีกหนึ่งหม้อค่ะ ก็ลวกไปก็เช็คดูนะคะว่าผักสุกหรือยังเส้นเล็กสุกหรือยังค่ะ น้ำก็ต้องเดือดนะคะเดือดจัดๆด้วย เมื่อลวกแล้วนะคะทุกอย่างสุกแล้วค่ะเราก็ตักลงไปใส่ในถ้วยค่ะ จัดเรียงให้สวยงามก่อนเลยค่ะด้วยหมูแดง จัดเรียงด้วยหมูแดงเสร็จเรียบร้อยไปตักน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่ถ้วยกันค่ะ ก็ตักเป็นหัวไชเท้าด้วยนะคะ ส่วนลูกชิ้นค่ะเราก็ตักขึ้นไปแล้วนะคะถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ลูกชิ้นจะไม่อร่อยค่ะ ตักน้ำก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็มาเรียงด้วยลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นบางร้านนะคะก็จะใช้เป็นลูกชิ้นปลาบางร้านก็จะใช้เป็นลูกชิ้นหมูค่ะ วันนี้เส้นเล็กของเราก็จะเรียงด้วยลูกชิ้นปลา แล้วก็โรยด้วยผักชีแล้วก็ต้นหอมจากนั้นก็โรยด้วยกากหมูกระเทียมเจียวค่ะ โรยลงไปเลยเยอะๆนะคะจุดเด่นของเขาคือตัวนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ต่อด้วยพริกไทยค่ะโรยลงไป มาทำจานที่สองค่ะก็คือเส้นบะหมี่เอาเส้นบะหมี่มาล้างน้ำแป้งออกก่อนค่ะจากนั้นก็นำมาลวกให้สุกค่ะ ในการลวกเส้นบะหมี่จะต้องนำเส้นบะหมี่ไปล้างน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำของแป้งออกก่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นเส้นบะหมี่ที่ลวกออกมาจะไม่สวยและรับประทานจะไม่อร่อยค่ะ เราก็เช็คดู เอาตะเกียบมาเช็คดูนะคะว่าเส้นสุกแล้วหรือยัง เมื่อเส้นสุกแล้วก็นำไปใส่ในถ้วยค่ะ และเดี๋ยวเราก็จัดเรียงโดยผักกวางตุ้งค่ะ ก็คือเส้นบะหมี่จะต้องใช้เป็นผักกวางตุ้ง วันนี้เราไม่มีเกี๊ยวนะคะ เราจะเอาแค่เส้นบะหมี่แล้วก็เส้นหมี่เท่านั้น ให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยหมูแดงค่ะ ตกแต่งด้วยหมูแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปตักน้ำก๋วยเตี๋ยวกลับมาค่ะ ผักโรยหน้านะคะ ด้วยผักชีแล้วก็ต้นหอมเหมือนเดิม แล้วก็กากหมูกระเทียมเจียวเหมือนเดิมค่ะ โรยลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ และส่วนใครที่ชอบปรุงรสชาตินะคะ ว่าชอบปรุงด้วยรสชาติอะไรชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดนะคะ ก็รับประทานกันได้ปรุงกันได้ตามชอบค่ะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกของช่องอร่อยแบบบ้านๆที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะวันนี้แอดมินต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ